สบายดี สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศตอนเที่ยงพี่น้องกำลังเตรียมอาหารเที่ยงวันนี้ อยู่เถียงยายลุน ยายมายังตำยังยายมาปกปก
ตำข้าวเบือ สบายดีพี่น้อง
ตำข้าวเบือ
ข้าวเบือ ใส่แกงหน่อไม้
เมนูแกงหน่อไม้อีกแล้ว ได้ข่าวว่ามื้อวานนี่ก็แกงบ่
สามเลย <laughs> สามมื้อเลย
สามมื้อติด แสดงว่าบ่มีแนวกินพี่น้อง
มื้อเจ้าอันเมื่ออันบ่ทันออกมาแต่บุญก็แกงอยู่เที่ยงปารีเด้มื้อนะ อันนี้ก็สามมื้อแล้ว
นี่ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ด ใส่หมากบวบ ใส่ดอกหมากอือพี่น้องจ๋า เห็ดก็พอดีแกงพอดีแซ่บเด้อพี่น้องเนาะ ยังตำข้าวเบืออยู่ ยานางเขียวๆ เมนูของแซ่บบ้านเฮาเนาะ หนีบ่พ้นแกงหน่อไม้ตำหมากหุ่งพี่น้อง เมนูอาหารเที่ยง ฝีมือยายลุนนั่นเอง หมากบวบอย่าใส่หลายมันจืด ยายลีพายติบข้าวใหญ่มาแล้ว เอามา มา ยายลีกำลังแกง
โอ้ย แมงบ่
แกงหน่อไม้ สูตรลาวๆ พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สิบ่แกงคือเขาเจ้าแกงเด้พี่น้อง อยู่บ้านบ่าวหมีสิแกงแบบเข้มข้นเนาะ แกงใส่น้ำน้อยๆ ใส่ข้าวเบือยานางหลายๆ สิบ่แกงน้ำใสเนาะ แต่ว่าแกงเท่ามันก็บ่แซ่บ แกงหน่อไม้อะ มันต้องมีแนวใส่หลายอย่าง ว่าสิเป็นเห็ด หมากบวบ หรือว่าดอกหมากอือ ใส่หมากอือนำก็แซ่บพี่น้องเนาะ บางคนก็สิแกงใส่กระดูกพร้อมเด้
ตัวเครื่องหม้ออาญะบาดนี้
อายา
เอามือลงไปอีก
อื้อหือ พอดีแซ่บพี่น้อง แกงหลายก็สิบ่แซ่บเด้ แกงน้อยๆ บางคนก็สิแกงใส่อีปู ใส่หอยพร้อมก็ได้ กินกับข้าวเหนียวท่านผู้ชม ผดแล้วพี่น้อง ตามด้วยผงนัวลงไป ใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่ปลาแดกลงไป ใส่แล้วปลาแดก
ใส่แล้วลวกก่อน
แกงหน่อไม้ก็บ่ได้ใส่หยังเนาะ มีแต่
ผักกระแยงแห้ง
ปลาร้ากับผงนัวแค่นั้น ตามด้วยผักกระแยงแห้งลงไป นี่พี่น้อง ส่วนใหญ่บ้านบ่าวหมีสิแกงแนวนี้เนาะ แกงแบบเข้มข้น แกงใส่น้ำหน่อยๆ เนาะ แต่ส่วนใหญ่อะ อยู่ไทยเขาเจ้าแกงน้ำใสพี่น้อง แกงเปอะแกงหยังน่ะ เป็นตาแซ่บบ่
แซ่บ
พดบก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  ถ้าแม่นแกงใส่เห็ดปวกนี่แฮงก็แซ่บเนาะ เติมน้ำปลาร้าลงไปเพิ่ม แกงหน่อไม้หรือว่าตำบักหุ่ง มันต้องแบบปลาร้าตวงๆ พี่น้อง มันต้องหอมกลิ่นปลาร้าเนาะ กับครัวบ้านๆ ครัวเถียงไฮ่เถียงนาพี่น้อง อื้อหือ หอมพี่น้อง
หอมปลาแดก
หอม แต่ว่าบ่าวหมีบ่มักผักขาเนาะ หรือว่าผักสะอมนั่นเอง บางคนที่เขาเจ้ามักนะ เขาเจ้าแกงใส่มันสิหอม แต่อันนี้ใส่ผักกะแยงแห้ง ตักแล้ว หิวข้าว คือบ่เทลงเบิดหั่นยายลุน นี่ ว้าว ซดน้ำร้อนๆ ท่านผู้ชม แกงใส่หมากบวบหอมเนาะ ใส่เห็ดนางฟ้าลงไป
หัวเราก็ตก
แซ่บๆ ร้อนๆ มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย แกงหน่อไม้
อ่ะ ขึ้นมายายลี มื้อนี้บ่มีผู้อยู่เด้ เบิ่งในของหวานยายรุ่นก็ห้อยอยู่นั่น
เมื่อมันคือบ่เห็น บัดเมื่อบัดนี้อีไข่ว่ามะกล้วยจะสุกแล้วจะเห็นอยู่บ่
จดบุญจด เอาแอะมัน
มา มาพี่น้องจ๋า เมนูอาหารเที่ยงแซ่บๆ บ้านเฮา
มาเด้อพี่น้อง กินแกงหน่อไม้
แท้จริงกะบ่มีอันเอาเนื้อมาอยู่ คำว่านี่บ่ทันได้เฮ็ด มื้อแลงจั่งกิน
แกงหน่อไม้เด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้สดๆ ได้อนี่นะ หาใช้ได้แซ่บ แดดแดงแดง
สวัสดีท่านผู้ชม หลายคนบอกว่า คือบ่ปลูกหน่อไม้แน่ ก่อนหน่อไม้อะหลายโพด
ปลูกอยู่ ขี้คร้านหด
แต่ว่าปลูกหน้าแล้ง คันบ่หดก็บอก มันบ่แม่นหดอย่างเดียวเด้ เขาปลูกขายน่ะ เขาหดน้ำแล้วเขาใส่ปุ๋ยพร้อม
มันหลายแนวหด
เออ เนาะ บ่ได้ว่างดอกพี่น้อง ก่อนหน่อไม้อะหลาย แต่ถ้าเป็นยามฝนน่ะบ่ได้อึดหน่อไม้กินพุ้น
มันออกกัน
ปลูกแต่อยู่สระพุ้นจนฮอดเถียงยายลีพุ้น ก่อนหน่อไม้ อยู่กลางท่งพุ้นก็มี มีเบิด หน่อไม้บง หวาน หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ป่า หน่อไม้บ้าน นี่รอบๆ ข้างเถียงยายรุ่น
หดเนาะ
ตัวบ่กินคือหน่อไม้บ้าน
คนขยามแรกก็บ่ได้เหลือ ข้าวยายลีคือแข็งแท้
มันบ่มีข้าวเย็นนะ
มื้อนี้บ่มีผู้อยู่พี่น้องเงียบ เจ๊แหล่แม่น้องเมยก็ไปงานศพ ในบ้านนี่มีคนตาย ตายมื้อวานเนี่ย
มื้อซืน
มื้อซืนบ่ เขาเอาลงมานี่
เอาลงมานี่
อยู่บ้านบ่มีเนี่ยเขาถือว่า ถ้ามีคนตายในหมู่บ้าน ก็คือบ่ได้เฮ็ดหยัง
หยุดงาน
เออ ตำหูกก็บ่ได้ตำ คันแบบเฮ็ดบ้านสร้างบ้านก็บ่ได้เฮ็ด หยุดเนาะ มันกระทั่งสาหัวยังบ่ให้สาว่าซั่น
มื้อคืนนี่มันเช้าขึ้นเพราะอย่า
โอ้ย สาเฉยก่อน
ซักเสื้อผ้าเขาก็บ่ให้ซัก
เอ้า
แต่ตอนคันมีคนตาย มันฟังมาหลายมื้อเพิ่นป้าเขาตายจ้า มันเหนียวเลย
เมื่อวานนี่นะบ่ฮู้จักเลย ลุกมาแล้วก็ซักเครื่องแล้วตั้งแต่ดึกๆ
เขาบ่ซักก็แล้วไป
ไปเลย
แกงหน่อไม้ร้อนๆ อันนี้ผัดกะเพราสวรรค์แต่เมื่อคืน ลองดู
สงสัยคือ
ข้อยบ่ได้กินมาเป็นอาทิตย์แล้วแกงหน่อไม้ก็เลยคิดอยาก หน่อไม้ซุมื้อนี่ก็เขาก็กินหน่อไม้สดพี่น้อง เขาเจ้าปลูกขายอยู่
เออ มันมี
กิโลละ ขายตลอด 80 บาทบ่
จักพู้นแหละ
โลพู้นแหละ
ซื้อโลหนึ่งก็ซ้ำสิแกง สมัยตะกี้นะ บ่มีหน่อไม้สดกินหน้าแล้งก็สิเฮ็ดหน่อไม้ดองไว้
ปิ้นฮ้อน
พอแล้วข้าวแล้วก็ไปหาหน่อไม้มาดองไว้ หอยยำย่างอยู่
โอ้ย
เอามาแกง แต่มันก็บ่ได้แซ่บคือหน่อไม้สด แต่มันก็อยากออกจืด
ออกขมๆ
ส้มๆ จังซั่น ฮ้อน
ตำหมากบวบแซ่บวะ
ข้าวห้องอ่อนอยู่บุญ
จังหวะต้มไม้ไว้มันบ่ได้จืดค่ะ มันบ่ได้ซีมเลยแกงแล้ว
ผมจะคืนตัวเนาะ
คันแกงมันก็บ่แซ่บ ต้องแกงใส่หลายๆอย่าง ถ้าเป็นอันยามหน้าก็สิแกงใส่เห็ดปวกแซ่บพี่น้อง มันหวาน
มันก็ยังบ่ทันถึง
เขามาเลย
มาก็เคาะเคาะเคาะกัน
บ่ได้เปิดน้ำใส่อ่างไว้
มันบ่มีแนวกินหน้าแล้ง ไล่ลงท่งกับแป๊บเดียวขึ้นมา
ปลูกได้ว่า วันปลูกตะเวนวาน
ได้กินต้นข้าวโพด
มันจะปลูกตะเวนแล้วเด้ เพิ่นสิได้กินซี้นงัว งัวเพิ่นสิตายอีก ผูกไว้บ่นั้นไม่กินหยัง
มันกินหยังแล้วบ้านผูกตะเวนกันมันจะบ้าบ่จักกระบุญผูกไว้
บ่ ก็บ่าย 2 แล้วมันขึ้นมา
คอก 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 มะลิเข้าคอกไว้
เห็นบ่
กินน้ำอยู่คอกเด้อ มะลิ แน่
ไปกัดกกไม้ก่อนใน
เนี่ย
เข้
ามาแล้วก็บ่ได้ไปไส ได้กินน้ำแล้ว
เบิ่งไหม
เมื่อก่อนเขาเปิดไว้ก็
เบิ่งมันก็เมา
เป็ดเลย เอาเปิดไว้มันมา
ปล่อยก็มันบ่ได้ไปไกลหรอกพี่น้อง งัวก็อยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวค่ำแล้วก็มา บางทีนะบ่ายเขามาแล้ว มันบ่มีแนวกิน หญ้าก็แห้ง
กินต่อเฟืองแห้งนะ
แกงหน่อไม้ไปตักมาให้แสง แสงละมักแกงหน่อไม้ กินซุมื้อก็ได้ แซ่บเด้พี่น้อง ลุงไข่ไปใส่ละ งานศพ ไปถิ่มผี เขาเจ้าเอาลงมา หลังจากที่เขาเจ้าเอาลงแล้วก็ตำหูกได้แล้ววะ
เออ เฮ็ดเวียกแล้วได้
บ่ได้ตำหูกมาสองมื้อสามมื้อนี่
โอ้ย ตั้งแต่ผู้ก้อนบุญพูน
สิแล้วง่ายบ่
กลางไว้นี่วะ
<coughs> ทางนี้ก็บ่ได้อยู่คือกัน มาตำในจักมื้อได้มื้อหนึ่งก็พอดีพัก
คอก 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 คอก
เมื่อยมาแต่โรงเรียนแล้วบ่
ทันเห็น
ต่อยังเลย
จอดเป็นข้าวตอนแรกมา
เครื่องบ่แม่น
นั่นมาแล้ว
ข้าวก็อยู่หั่นแหล้ว
เห็นอย่างเอื้อแล้ว
อยู่หมู่คามพุ่นแหละ
เออ
มันขาดลงมา
มา
มีหมู่ มันแดดมาหอนหัน
แกงหน่อไม้ร้อนๆ ถ้ามีเห็ดหูหนูก็ใส่เห็ดหูหนูแซ่บพี่น้อง แกงหน่อไม้
ใส่เห็ดหูหนูแซ่บกว่าเห็ดนางฟ้า
พรุ่งนี้คุณยายมา มาแต่วัด
ไปเที่ยวลำข้าวโพดนะ ตากนั่งในสวนนะวานเมื่อคืนนี่บ่ได้อัด บักต้นกล้าเขาเฮ็ดเวียก
เฮ็ดเบิดอีก
มันจักอันเด้ มันสูงเฮ้ยเนาะ มันดึงนางลงมา มันก็หักลงมาแล้วไม้ก็ได้
จากแต่มื้อนั้นแต่ว่า มื้อนั้นเลย
คือตามเหาะ
แต่มื้อนี้บ่ค่อยหนาวเลยพี่น้อง เพราะช่วงบ่ายมาก็เริ่มสิฮ้อน
เออ มันฮ้อนเริ่มมัน
ยามมื้อเช้าอากาศเย็นอยู่
แต่คืนฮ้อน มากับจ่อย
ทามมากินข้าวแล้วทาม
ทาม
เยอะมานะ
เฒ่าเด้อ เฒ่าเด้อ
เดี๋ยวก็เอ้ยหามาแล้ว
เฒ่าอะ
ใหม่
ปีนี้บ่ทันได้ไปแย่ไข่มดแดงติยายรุ่น
ยัง
เขาเจ้าไปแย่แบบคือไข่ไปแย่จักเขาเจ้าแย่ใส่
บ่มีน้ำมั้ง
อยากกินแกงไข่มดแดงอยากกินแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง
ปีนี้ฝนบ่ตกเนาะ
เนาะแต่เก่าฝนตก
บ่ฮอดบ่ปวด
ตกไข่ไว้
ปีใดฝนตกแต่หัวปีจังซี่ล่ะมดแดงไข่ไง หน้าแล้งก็สิก็แห้งแล้งแห้งแล้ง กกไม้ก็เหลือแต่ก้างแกกแซก ใบมันเริ่มหล่น
เป็นคนปลาตัวปีแห้ง
หญ้าก็ตายเบิดแล้ว น้ำแถวห้วยแถวห้องก็แห้งเบิด
ขอบคุณนะ
งัวควายก็มากินน้ำอยู่
คุณได้น้องไปเถาเพิ่นเป็นเถาลินนะพวกแม่
นั่นเนี่ยก็ไก่นะมันคุณ
เขาบ่กิน
มากินน้ำอยู่เฮือน
ไก่เขามาเจ้า เปิดมาหายกระเป็ดเลย
บางทีเราก็ชาลงมาหนองอีกดู เที่ยวขึ้นเที่ยวลง งัวก็เที่ยวตั้งแต่แว่
เอามันหิวแห้งค่ะ แต่คนก็ยากสิเหาะสุดแล้ว
ใช่ลงน้ำแรงนั่นแล่นแต่แซว
มาแต่น้าไม่เชิญก็มาเขากินก็ก่อนจากเขาคอก
แซ่บพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆ คิดอยากบ่มีบ่ได้กินมาเป็นอาทิตย์ 2 อาทิตย์แล้ว คิดอยากก็เลยไปในเมืองเมื่อวานเห็นก็เลยซื้อมา
เท้าเด้อ
ให้อยู่รุ่นแกงต้มไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเนาะ พี่น้องจ้าได้มาวันนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศในเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวแล้วก็ตำหูกได้บัดนี้
โอ้เผ็ดเด้
เขาเจ้าเอาพีลงช่วงไหนบ่าย แกงหน่อไม้ร้อนๆ